คนที่ได้
สวัสดีครับผม Suphaphit Yothee ในนามของ TV โยธี
มีการเจริญวัยนะคะแล้วก็เติบโต
อยากจะเก็บภาพบรรยากาศวันนี้คือวันที่ 25 ธันวาคม 2563 เป็นงานรับพัดยศ
นะคะทั้งในสายของการดำรงชีวิต นะคะแล้วก็การทำงาน แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นลูกศิษย์วัดโพน้อยด้วยนะคะ
ที่วัดโพน้อยจำนวนญาติโยมมาทำบุญเยอะแยะครับ
โดยมีพระเดชพระคุณพระสังฆรักษ์จันทิโคสิโต
วันนี้
นะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้เหมือนกับผู้อุปการะนะคะเป็นผู้ปกครองตั้งแต่เด็กนะคะเรียกว่าโตมากับวัดนะคะจนกระทั่ง ก็ได้ประวารณาตัวนะคะว่า จากนี้นะคะเราไม่ได้ทำหน้าที่ในส่วนของการไปทำหน้าที่ที่สถานศึกษาแต่หน้าที่ของเราในวันนี้กลับยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะก็คือเป็นผู้ที่สร้างความเข้าใจ
นี่คือบรรยากาศ ศาลาการเปลี่ยน ศาลา พิธี สร้างสวยงามมากสีขาวล้วน
ประสานความร่วมมือนะคะแล้วก็สนับสนุนในส่วนของการทำงานเพื่อให้พี่น้องของเรานะคะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะคะสืบสานงานพ่อต่อยอดนะคะในพระบรมราชา
อันนี้ โรงทานบ้านปราสาทเยอ
ชูวาทนะคะทั้ง นำคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะมาต่อ
บรรยากาศสวยงามมากครับ
นะคะก็ง่ายๆก็คือเราทำความดีละเว้นความไม่ดีทั้งปวงแล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องใสเบิกบานเมื่อสักครู่ได้เดินผ่าน ปริมณฑลทั้งหมดนะคะก็ได้พบว่านะคะพุทธศาสนิกชนนั้นมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะถึงปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำตามประกาศของทางราชการด้วยมาตรการการป้องกันโควิดนะคะซึ่งดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลจากเจ้าหน้าที่จากอนามัยนะคะจากอสม
มาบ้านสี่คน
นะคะ
มาจากบ้านปราสาทเยครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเดินเว้นระยะห่างนะคะแล้วก็เข้าแถวนะคะนั่นก็หมายความว่าเรารับผิดชอบต่อสังคม
โอเค
เนื่องจากว่า มีการ เดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะช้านิดนึงแล้วก็แต่ว่าด้วยสถานที่ที่นี่นะคะมีความเหมาะสมนะคะมีที่จอดรถเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
บรรยากาศสวยงามมากครับ
ขอนำเรียนกำหนดการคร่าวๆนะคะก็จริงๆตอนนี้ก็
ญาติโยม
10:10 น.แล้วนะคะก็ประมาณ 10 นาฬิกานะคะเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
โทษครับ
ทุกรูปนะคะก็ได้เดินทางมาถึงวัดโพน้อยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเวลาประมาณ 10:50 น.ค่ะพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 10ก็ท่านก็จะเดินทางมาที่วัดโพน้อยของเรานะคะช่วงนี้ท่านก็เดินทางมาให้ความเมตตาความอบอุ่นชาวคุ้งหาดบ่อยมากนะคะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นท่านก็ได้มาเป็นประธานมอบผ้าป่า นะคะให้เท่ากับการรักษาที่โรงพยาบาลมอบห้อง ICU นะคะแล้วก็มอบเงิน ก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่ไม่ ธรรมะอันยิ่งใหญ่นะคะที่ความเป็นผู้ให้นะคะ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะก็ได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ
นี่คือ ในชั้นหนึ่งครับ
ใจมากเพราะว่า
นี่คือชั้นหนึ่ง
ดูข้างล่างเยอะนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่คลีนนะคะเป็นอาหารที่พวกเราพี่น้องชาวอำเภออำเภอใกล้เคียงส่วนราชการนั้นตั้งใจทำกันเองนะคะเวลา 12 นาฬิกานะคะหลังจากที่พระสงฆ์ท่านถวายท่านฉันภัตตาหารเพลแล้วพวกเราก็รับประทานอาหารนะคะรับประทานอาหารเรียบร้อย 12 นาฬิกา เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรญาติโยมพุทธศาสนิกชนก็เตรียมพร้อมนะคะ 12 นาฬิกา 25 นาทีพระสงฆ์สมณศักดิ์จำนวน 9 รูปที่ได้นิมนต์ไว้ขึ้นนั่งประจำอาสนะนะคะเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีพระเทพวิสุทธิโมลี ประธานในพิธีท่านก็จะเดินทางมานะคะเพื่อรอรับประธานในพิธีนะคะซึ่ง
นี่คือบรรยากาศรอบๆนอกครับ
ถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านก็จะต้อง
ก็วันนี้อยู่ในภาวะโควิดและต้องป้องกัน
มาเองนะคะท่านก็จะเป็นประธาน
ใส่แมส
เทียนนมัสการ
ป้องกันไว้ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือความปลอดภัยนะด้วยความปรารถนาดีจาก UTTV ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
อาราธนาและ
เอาไปแล้ว
ผู้แทนเจ้าวาดรองเจ้าวาด พระผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะท่านสมพงษ์สังวงศ์แล้วก็ผู้ประธานคณะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีการอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็
เป็นศาลาที่สวยงามมากครับ
ได้รับความรับผิดชอบนะคะได้รับการตั้งนะคะเป็นที่พึ่งที่แก่คณะสงฆ์ของเรานะคะในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นพิธีของ
โลโกปธรรมพิกาเมตตา เมตตาหธรรม ค้ำจุนโลก
มาร่วมมุทิตาจิตนะคะ
นี่คือศาลา ทางเข้าครับ เป็นทางเข้า ศาลา
นะคะโควิด-19 นะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยบุญนะคะ วัดโพน้อยนะคะ ก็ได้รองรับงานที่สำคัญโดยเฉพาะที่อุโบสถแห่งนี้นะคะพระเดชพระคุณพระสังฆรักษ์ จันทโคสิโตนะคะซึ่งท่านได้เป็นผู้นำในการก่อสร้างเพื่อให้เป็นที่ ปฏิบัติศาสนกิจนะคะเป็นที่ทำกิจกรรมที่เป็นเสริมบุญเสริมบารมีนะคะเป็นต่อยอดพุทธศาสนา
วันนี้ญาติโยม หลายๆหลายๆบ้านเข้ามาเยอะแยะครับ
ก็เป็นอุโบสถที่แปลงพระราชวัง
ผ่านได้ เสี่ยงไปตรวจอีก
ตัวกราติด
ตามสบายครับอาจารย์ ลงชื่อลงชื่อ
โอ้ยกันส่งไป
ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะเราชาวพุทธศาสนิกชน วันนี้นะคะน้อมนำหัวใจของพุทธศาสนาดังคำที่ว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสัจจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนังนะคะวันนี้เพียงแต่พวกเราน้อมจิตน้อมใจทำความดีนะคะทำจิตใจให้ผ่องแผ้วรับฟังสดับข่าวสารจากรอบข้างอย่างเป็นมิตรนะคะแล้วก็เอื้อเฟื้อนะคะดูแลนะคะเราก็ได้บุญแล้วนะคะการทำความดีก็คือนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยขอต้อนรับค่ะท่านสสธีระกาญจนกุลค่ะท่าน
เลขา นี่ เชิญข้างในก่อนแขกผู้มีเกียรติ
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทางทหารเอกของบ้านเมืองนะคะต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ว่าที่ท่านสจนะคะว่าที่สจเสรีนะคะดาบตำรวจเสรีเทพรินทร์ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยังไม่เป็นทางการแต่ว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ค่ะก็ทุกคนนะคะชาวอำเภอขุนหาญนั้นเป็นผู้ที่อยู่ในเมืองที่มีความเป็นเมืองแห่งความสามัคคีภายใต้การขับเคลื่อนนะคะฝ่ายบ้านเมืองก็คือท่านกรมสำวงนะคะ
นิมนต์เลยครับ
สสค่ะยินดีกับท่านด้วยทุกเรื่องนะคะท่านนายก กาญจนกุลนะคะแล้วก็บ้านเมืองของเรายินดีกับบ้านเมืองของเรานะคะยินดีกับการทำงานที่ มีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ งานทุกอย่างนะคะมีความอบอุ่นมีความดีงามนะคะมีความเป็นสุขนะคะอิ่มสุขนะคะด้านล่างเมื่อสักครู่นี้ได้พูดแล้วว่า
บรรยากาศสวยงามมากครับ
นั้นจากพี่น้อง
ดังนั้น ในนามของ tv yotee จึงได้นำเสนอClipพิเศษประจำปี 2563 ปีนี้
พี่น้องบางคน เนี่ยนะคะใส่รถมา
เป็นงานพิธีมอบตราตั้งเจ้าคณะอำเภอขุนหาญครับ แก่พระครูศรีโพ
ได้
ธาลังการแสวง พุทธิยาโนสารเดชครับ ณ วัดโพน้อยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
หน้ากากอนามัย
25 ธันวาคม 2563
ใส่ใจในส่วนของการล้างมือการไอจามนะคะถ้ารู้สึกว่าเป็นไอเป็นจามต้องปิดหน้าตัวเองให้มิดชิดนะคะแล้วก็ ห่างจากถ้ามีอาการอะไรที่ผิดปกติก็ให้เข้าไปแจ้งที่อสม.หรือเข้าไปที่โรงพยาบาลอนามัยทันทีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะได้มีโอกาสได้ทำบุญที่สำคัญใหญ่ๆนะคะเป็นงานมงคลอย่างยิ่งนะคะส่งท้าย ปีเก่าแล้วก็ถ้าเป็นชาวคริสต์ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันพระเจ้านะคะเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะคะวันคริสต์มาสนะคะซึ่งเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่กำหนดวันนี้เป็นวันมอบตราตั้งนะคะประกาศแต่งตั้ง ท่านเจ้าคณะอำเภอขุนหาญนะคะเมื่อวันที่ 13 พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคท่านได้กล่าวถึง คณะสงฆ์ของชาวอำเภอขุนหาญว่าคณะสงฆ์ชาวอำเภอขุนหาญเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่รู้จักการให้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะแล้วก็จะต่อไปก็จะมีผู้นำก็คือท่านเจ้าคณะอำเภอขุนหาญซึ่งเป็น
ผมจะเก็บบรรยากาศภาพงามๆซึ่งสวยงามมากครับ
ที่มีทั้ง วิชาความรอบรู้
วันนี้มีญาติโยมมาหลายคนหลายหมู่บ้านหลายอำเภอครับ
นะคะมี การเมืองมี
มาในงานนี้
การบ้านการเมืองซึ่งพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอพระ รูปใหม่ของเรานะคะท่านก็จะเป็นผู้ที่นำพา พุทธศาสนิกชนแล้วก็คณะสงฆ์ เคียงคู่ไปกับบ้านเมืองฝ่ายบ้านเมืองในการพัฒนาทั้งเรื่องของ ดวงวิญญาณนะคะจิตวิญญาณคุณธรรมจริยธรรมนะคะก็คงจะได้ ก้าวไปอย่างมีความสุขมีความมั่นคงนะคะต้องกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ทุกรูปที่ได้เดินทางมาในวันนี้นะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับชาวอำเภอขุนหาญ นะคะซึ่งเราเมื่อก่อนเราก็เป็นอำเภอที่อยู่ชายแดน นะคะแล้วก็มีความลำบากลำบนแต่ในวันนี้นะคะก็ด้วยเมตตาของ
ญาติโยมมาเยอะหลายหมู่บ้านหลายอำเภอ
ทุกส่วนฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบ้านเมืองนะคะเป็นฝ่ายของ
หลายตำบลครับ ในอำเภอขุนหาญ
คณะสงฆ์เป็นฝ่ายของหน่วยองค์กรนะคะภาคส่วนทุกภาคส่วน นะคะและที่สำคัญก็คือมีประชาชนที่เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นผู้ที่รับรู้ข่าวสารเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะประชาชนมีคุณภาพนะคะก็จะทำให้ถ้าประชาชนมีคุณภาพก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะถ้ามีประชาชนที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมประจำใจเพราะฉะนั้น
ท่านนี้คือด้านทิศเหนือ
อำเภอขุนหาญก็เป็นหนึ่งอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษที่ชูธงนะคะเป็นหมู่บ้านเป็นโรงเรียนเป็นวัดนะคะเป็นสังคมศีลห้านะคะดิฉันเองในส่วนที่ได้ทำหน้าที่ธรรมานิเทศก็มีความชื่นใจนะคะวันนี้เราจะได้เห็นปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏการณ์แห่งบุญอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นว่า พระสงฆ์ของเรานั้นเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำด้านคุณธรรมเป็นสุดยอดของลูกของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะซึ่งจะเห็นว่าแต่ละวัดนะคะท่านก็จะได้มีการพัฒนานะคะเป็นวัดศีลห้าเป็นวัดตัวอย่างนะคะเป็นผู้ที่นำพาพี่น้องชุมชนของเราได้พัฒนานะคะเน้นในเรื่องของความดีนะคะวันนี้หลังจาก เวลา กิจกรรมทุกอย่างก็จะแล้วเสร็จไม่เกินบ่าย 2 โมงหรือ 14:30 น.นะคะเพราะฉะนั้น ก็ ประชาสัมพันธ์นะคะให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่อยู่ข้างล่างนะคะได้ อดทนนิดนึงนะคะในส่วนของการรอเวลาที่เหมาะสมด้านบนก็เป็นที่รองรับของพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระคุณเจ้านะคะแล้วก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ขึ้นมาในที่รับรองนะคะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวท่านอาจารย์กุหลาบก็จะได้มาทำการชี้แจงแนะนำนะคะ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการซึ่งเราจะได้
นี่คือ ข้างล่าง ชั้นหนึ่งของศาลาการเปรียญ
ดำเนินต่อไปให้งดงามตามแบบอย่างนะคะผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของเราขอบคุณมากค่ะคุณสมหมายเมธมาวีนะคะซึ่งท่านก็จะ มีเครือข่ายนะคะยิงไป เพื่อกระจายความดีนะคะทำบุญเหมือนตีฆ้องนะคะทำบุญทำความดีท่านก็เป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอาสาสมัครจิตอาสานะคะแล้วก็ มีส่วนช่วยทำให้ คนทั้งโลกนี้ได้เห็นกิจกรรมที่ดีนะคะเรื่องราวที่ดีๆของชาวอำเภอขุนหาญชาวจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็ จะได้เป็นแบบอย่างเป็นโมเดลให้กับที่อื่นๆ ด้วยนะคะ ค่ะอย่างที่พวกเราได้ทราบนะคะแม้ว่าจะมีหลายเรื่องที่น่าตกอกตกใจนะคะแต่ว่าถ้าเรามีสติมีธรรมะนะคะมีความระมัดระวังเชื่อผู้ใหญ่เชื่อฟังผู้นำนะคะมีคารวะธรรมมีสามัคคีธรรมมีปัญญาธรรมนะคะชีวิตของเราก็จะเดินไปช้าๆเราจะเดินไปอย่างช้าๆแล้วก็มีความสุขมีความปลอดภัยนะคะดังที่
ผมขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและร่ำรวยตลอดไปครับ